ความรื่นเริงทางวัฒนธรรม ซึ่งในวันนี้เรา หัวหน้าวัฒนธรรมทั้ง 4 ภาคค่ะมารวมไว้ในมหาวิทยาลัยรา
ปานตะวันในอีสาน UDIU PR Ambassador Influencer 2024
เหนือนะคะ เราก็จะได้ทราบกันว่า
เราแล้วนะครับ สามารถจับจองที่นั่งที่บริเวณด้านบน
สังหวาสุภาทิพย์อ่อนสุรกุล UDIU PR Ambassador 2024
UDIU Brand Ambassador 2023 ถือป้ายผู้นำนักศึกษาน้องแคชเชียร์กันและยายีบุญ
และตามมาติดๆกับน้องน้ำชาผู้ PR Ambassador 2024 จะมาสวยเหมือนกันไม่ได้นะคะเพราะว่าสวยด้วยมีตำแหน่งด้วยค่ะ ตั้งแต่สเต็ปการไหว้แล้วนะคะ
ที่มีความเชื่อทางพระพุทธศาสนาผสมผสานกับ คณะวิทยาศาสตร์ที่มาในทีมเราปีนี้ถือได้ว่าเป็นคณะที่มีความน่าสนใจครับ
Members and honored guests. Good evening, everyone.
洗手姓名及标志。
คือเสียงบรรเลงดนตรีจากวงโยธวาทิต
的重点部分展示的
ในครั้งนี้คณะครุศาสตร์ การสุดท้ายนั่นคือการนครการ
里皮城的游行队伍，在游行中，城中的民众列队。
ฝูงไพร่พลบายศรีนั่นแหล
มีสีใส่บอนเสา ตา
ต้องเอาใบอยู่ใสมาเยอะมาอยู่ทั้งพานบายสี
และตามมาด้วยชาเครื่องกล ตามมาด้วยสาขา
กระทบพานผิวไหว แสงศรัทธา
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอุดรธานี มีการดัดแปลงให้เป็นรูปหมายเลข3วางอยู่ของคทากรจากคณะ ได้ค่ะน้ำเพ
ใช่เลยค่ะพี่ไมเดียว ลำดับถัดไปนะคะ จะเป็นขบวน
ในป้ายธีมที่สองไหลเรือ
เพื่อบูชาสัมมา ชุดการแสดงของคณะวิทยาการจัดการ
มาในธีมยี่เป็งซึ่งมีความหมายโดยคำว่ายี่หมายถึง
มีดังนี้ครับ ณัฐกมล ดอนพาเหล่าครับ
สาวอลิสราสิงห์มนตรีค่ะ ขบวนของคณะพยาบาลศาสตร์ด้วย Brand Ambassador 2020ผู้ถือพานหมวกปิยวาจา นางสาวภัทรวดีสุวรรณศรี
พยาบาลศาสตร์นะคะ ก็จะนำการแสดงโชว์ ไฟ บุญบั้งไฟนะคะ นิยมนางไอ่คำภูงมา
Here they are as they participated in
บุญสมภารที่เฮาได้มา
เรามีเป็นเห็นป้ายกำยิงกระแดงไหน
Theater emphasizes
Present to you the Faculty of Humanities and Social Sciences.
จิตอาสาเพื่อพัฒนาสังคม ของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี คทากร
节日
สักการะนะครับ พร้อมด้วยขบวน สองนางสงกรานต์โคสเทวี ด้วยขบวนของนางสงกรานต์นันทาเทวีนางสงกรานต์กีวิภาเทวี ผม สไตล์ของ สงกรานต์
อำนวยการจัดการแข่งขันกีฬานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เข้ามาร่วมงานในวันร่วมโครงการทุกคน ดิฉันการแข่งขันกีฬานักศึกษามหาวิทยาลัย
5 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักศึกษา
และใน
ข้าพเจ้าจะเล่นกีฬา
นายพานิชวงศาเวียง เป็นกรรมการ
กรีฑาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประเภทกีฬากรีฑาได้รับ
การศึกษาระดับอนุบาลจาก
กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ
2 1
วังแดงเกมครั้งที่ 34 อย่างเป็นทางการครับ ได้ถึงความสามัคคีของนักศึกษามหาวิทยาลัยหรือเรียกว่า
ประกาศชัย ขอครูท่าน บรรดา
ไหว้พระต้องบรมครูผู้ประเสริฐก่อเกียรติเกิดมโนรา สง่าสี คือสมเด็จพระน
ใจและกายทุกเวลา
5 6 เชียงใหม่ สาวเจ้าควรภูมิใจ บ่ลืมว่าเฮาลูกแม่ระมิง คน
และอาจนำมาซึ่งภัยพิบัติกับหมู่บ้านได้ ด้วยเหตุนี้